สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอนะครับกิจกรรมที่ หก ครับตัวแบบธุรกิจของฉันครับในชื่อของโครงการท่องเที่ยวชมป่าชายเลนริมคลองหัวไทรครับจัดทำโดย Jak Rin บริรักษ์ครับ section ศูนย์สี่ การศึกษาครับ หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ คณะวิทยาศาสตร์ครับ อันดับแรกเลยครับเราจะมาดูข้อสรุปนะครับจากการทำแบบสำรวจ ดับเบิลยู เอช question นั่นเองครับอันแรกครับลูกค้าของเรานะครับเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปครับทั้งไทยและชาวต่างชาติครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องการซื้อนะครับก็คือของที่ระลึก ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมนะครับหรือของฝากจากท้องถิ่นชุมชนโดยบางส่วนนะครับจะมีการเน้นในเรื่องของความแปลกใหม่ความทันสมัยนะครับจากสิ่งที่ทำจากธรรมชาติในชุมชนของเรานั่นเองครับ สามครับว่าเหตุผลที่คนเลือกซื้อนะครับคือเก็บความทรงจำครับเพื่อ เราจะย้อนกลับมาดูครับว่าหลังจากที่เรามาเที่ยวชมดีนะครับ ของฝากของเราครับสื่อถึงอะไรบ้างนะครับ ถัดไปครับผู้มีอิทธิพลครับผู้มีอิทธิพลในการท่องเที่ยวตัดสินใจในครั้งนี้นะครับก็คือนักท่องเที่ยวหรือลูกค้าของเรานั่นเองครับ ช่วงเวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่บอกมานะครับว่าต้องการที่จะซื้อคือช่วงเวลาที่เป็นวันหยุดครับเทศกาลหรือวันหยุดยาวนั่นเองครับ ส่วนสถานที่ในการซื้อนะครับคือช่องทางหลักนะครับทางเช่น ร้านค้าต่างๆครับตามแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆหรือช่องทางออนไลน์ครับอย่างเช่น Facebook ไลน์ TikTok Instagram พวกนี้ครับ ส่วนซื้ออย่างไรนะครับส่วนใหญ่นะครับระบุว่าต้องการตัดสินใจซื้อด้วยตนเองครับแล้วก็จะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับหรือ ติดต่อสอบถามนะครับจากคนในพื้นที่ที่เขารู้จักนะครับเพื่อในการติดต่อแล้วก็ซื้อนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมของเรานั่นเองครับ ทีนี้ครับในตัวของ บี เอ็ม ซี หรือ Business Model Canvas ของเรานะครับซึ่งจะมีทั้งหมด เก้า หัวข้อด้วยกันนะครับอันดับแรกคือกลุ่มลูกค้าหลักก็คือนักท่องเที่ยวนะครับที่ ชื่นชอบนะครับเรียนรู้อนุรักษ์นะครับก็คือเช่นนักเรียนนะครับนักศึกษาและก็ผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติครับ สองครับคุณค่าที่ได้รับจากการ ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับหรือการท่องเที่ยวนี้ก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศครับการล่องเรือดูนกดูป่าและก็เสน่ห์ความเป็นท้องถิ่นของที่นี่ครับ สามครับช่องทางการติดต่อเข้าถึงก็จะมีพวกช่องทางโซเชียลครับ Facebook Instagram TikTok แล้วก็ประชาสัมพันธ์ทางสถาบันการศึกษาต่างๆนั่นเองครับ ถัดไปครับ สี่ครับก็คือในส่วนของความสัมพันธ์กับลูกค้าครับเราจะมีการให้บริการลูกค้านะครับโดยการมีผู้นำในการท่องเที่ยวหรือไกด์นั่นเองครับแล้วก็จะมีช่องทางให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อสู่การพัฒนาต่อไปนั่นเองครับ กิจกรรมหลักของเราก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศชมนกชมป่าทางโซนนั่นเองครับพันธมิตรหลักของเราก็อย่างเช่นหน่วยงานรัฐบาลในพื้นที่ครับอย่างเช่นเทศบาลตำบลหัวไทรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและก็วิสาหกิจชุมชนนั่นเองครับ ทีนี้ในส่วนของการเงินนะครับต้นทุนของเรานะครับก็จะคือค่าแรงค่าตอบแทนของคณะทำงานครับค่าบำรุงทรัพยากรแล้วก็ค่าประชาสัมพันธ์โครงการครับส่วนแหล่งที่มาก็จะเป็นจากค่าการเก็บการเข้าชมนะครับการท่องเที่ยวประมาณสามร้อยบาทต่อคนแล้วก็การขายของที่ระลึกในชุมชนนั่นเองครับ ถัดไปครับ หลังจากที่เราสำรวจแล้วปุ๊บนะครับ เราจะมาทำ บี เอ็ม ซี ใหม่ของเรากันครับ ซึ่งจะประกอบ เก้า หัวข้อเหมือนเดิมครับ อันแรกครับกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือนักท่องเที่ยวครับชาวไทยชาวต่างชาติแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับ สองครับ value proposition นะครับ ก็คืออันดับแรกครับ สิ่งของที่ระลึกครับ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติครับ การทำสิ่งแปลกใหม่จากสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติของเรานะเนาะแล้วก็การสนับสนุนชุมชนครับ การเก็บความทรงจำนั่นเองครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายครับ ก็คือตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆครับ Facebook TikTok Instagram ที่กล่าวข้างต้นนะครับ สี่ครับ Customer Relation คือความสัมพันธ์นะครับ เราจะมีการ ถามคำถามครับผ่านแชทแล้วก็รีวิวประสบการณ์ของจากนักท่องเที่ยวครับ แล้วก็จะมีการ สร้างคอนเทนต์เชิงความรู้นั่นเองครับ ห้าครับช่องทางรายได้ก็คือการเก็บค่าธรรมเนียมจากผู้เข้าชมเข้าร่วมนะครับ แล้วก็รายได้จากการขายของที่ระลึกนะครับในชุมชน แล้วก็รายได้จากการจัดกิจกรรมเชิงอนุรักษ์นั่นเองครับ ถัดไปครับทรัพยากรหลักคือพื้นที่ป่าคลองหัวไทรนั่นเองครับผลิตภัณฑ์ในธรรมชาติ วิทยากรนะครับ แล้วก็ผู้นำในท้องถิ่นนั่นเองครับเจ็ดครับกิจกรรมหลักก็คือการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นั่นเองครับ การทำสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนนั่นเองครับ ทีนี้ครับแปดครับพันธมิตรหลักก็คือหน่วยงานรัฐในชุมชนครับ โรงเรียนหรือเครือข่ายในชุมชนนั่นเองครับเก้าครับ เครือข่ายต้นทุนนะครับ อย่างเช่นค่าแรงค่าวัสดุอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายในการโปรโมทแล้วก็ค่าจัดทำโครงการนั่นเองครับ นี่ครับแบบเดิมกับแบบใหม่นะครับ แตกต่างกันอย่างไรนะครับ กลุ่มลูกค้าเหมือนเดิมเลยครับ นักท่องเที่ยวทั้ง ไทยและชาวต่างชาตินะครับ ของที่ระลึกครับ เน้นขึ้นมาก็คือของฝากแล้วก็ของที่ระลึกครับและทั้งสองอย่างครับ เราจะมีการ ประชาสัมพันธ์นะครับ ทางโลกโซเชียลครับ Facebook TikTok Instagram ครับ รายได้ก็เหมือนเดิมเลยครับ จากค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าการขายของเองครับ พฤติกรรมของผู้ซื้อครับ ตัดสินใจเองนะครับ แล้วก็เลือกช่วงเวลาตัวเองสะดวกได้เองด้วยครับ ความสัมพันธ์นะครับ เราจะมีการสร้างคอนเทนต์ครับ การรีวิวเกิดขึ้น แล้วเราก็จะมีการเพิ่มการตลาดออนไลน์ครับ การจัดท่องเที่ยว แล้วก็ต้นทุนนะครับคือเราชัดเจนขึ้นคือเราจะมีค่าเสื้อค่าเรือค่าการตลาดเองครับ ซึ่งในส่วนการนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ